อ่ะพี่เต๋าครับวันนี้มาดำเนินการแจ้งความใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยพี่โดนอะไรเอ่ย
มันผลกระทบยังไงบ้างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเรา
คือเอ่อเรื่องของเรื่องที่ผมต้องเข้ามาแจ้งความเนี่ย คือมาลงบันทึกประจำวันดีกว่า อะฮะ
อ่า
เพื่อ เพื่อที่คือตอนเนี้ยคือผู้จ้างแสดงผมเนี่ยคือออกเช็คเด้งมาให้ผม แล้วมันใกล้ครบหมดอายุความภายใน สาม เดือนแล้ว
อืม
ตอนนี้มันคืออยู่ใน สอง เดือนกับอีก หนึ่ง อาทิตย์ เราก็เลยต้องมาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน เพื่อเป็นหลักฐานนะฮะ
อืม
ครับผม
อันนี้คือจะดำเนินคดีไหมฮะหรือว่าได้ทวงถามไปแล้วหรือว่ายังไงฮะ
คือตอนเนี้ยได้หลังจากที่เอ่อมีมีข่าวออกไปเนี่ยเขาก็ได้มีการติดต่อเข้ามานะฮะ ก็เห็นว่าจะเคลียร์ให้กับผมและก็นักแสดงอีกหลาย ๆ ท่าน
อืม
แล้วก็ทางทีมงานนะครับ ก็อันนั้นเป็นการพูดคุย แต่ว่าก็รอดูก่อนครับว่าเขาจะทำตามได้อย่างที่พูดหรือหรือเปล่านะฮะ
ก็คือพี่เต๋าไม่ใช่คนเดียวที่ถูก
อ่า
โกงค่าตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
เยอะไหมฮะคนที่ถูก
แต่ว่าเยอะไหมก็ตอนนี้ก็มีหลายท่านนะครับ คือบางท่านเนี่ยก็ได้รับไปแล้ว ได้รับเงินครบไปแล้ว แต่ว่ากว่าจะได้ครบก็ใช้เวลาอยู่
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีบางท่านที่ได้รับในส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ท่าน
อืม
แต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยคือยังไม่ได้รับเลยนะครับ สัก สักบาทนะครับ ก็มี มีคนที่เป็นในลักษณะเหมือนผมก็มีครับที่ยังไม่ได้รับค่าแสดงเลยสักบาทนะฮะ
อือฮึ
ของพี่เต๋าเท่าไหร่คะพี่
เป็นหลักประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเท่าไหร่ ไม่อยากระบุเป็นตัวเลขนะฮะเอาของผมก็หกหลักครับ
อืม
อื
ครับผม
อืม อันนี้มันคือซีรีส์เรื่องเดียวกับที่พี่ต้อเป็นผู้กำกับนะครับ
ม
เอ่อ ถ้าพูดไปก็เดี๋ยวนะฮะ คือ คือไม่แน่ใจว่าพูดชื่อเรื่องไปอาจจะมีผลกระทบต่อ
อ่ะ
ต่อรูปคดีนิดนึงครับ
อ่ะงั้นเราได้คุยกับพี่ผู้กำกับไหมครับผม
คุยกับผู้กำกับไหม คือผู้กำกับเนี่ยก็บอกชัดเจนนะฮะ ใน ในกลุ่ม ใน ในไลน์กลุ่มของเรานะฮะว่า คือบอกกับผู้จัดท่านนี้ว่า คือก็มีอะไรก็อยากให้ออกมาชี้แจง แล้วก็ออกมาพูดคุยว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น
อืม
และแนวทางแก้ไขของคุณเป็นยังไง แต่หลายๆครั้งที่พูดออกไป เขาเงียบ เขาเลือกที่จะเงียบ
อืม
อ่าฮะ เขาเงียบหายไปเลย แล้วก็เขา เขาผิดคำพูดกับผมมาประมาณห้า ห้ารอบขึ้นนะครับ ผมจำไม่ได้เพราะว่ามันหลายครั้ง
อืม คือได้ทวงถามไปแล้วเขาบอกว่าเขาจะให้อย่าง
เขาเขา เขาบอกเราว่าอะไร
คือเขาบ่าย
เงี้ยฮะห้า
บ้างครับ
เบี่ยง
ครั้งที่ว่า
เขาบอกเราว่าอะไรบ้างครับที่แบบประมาณนั้นอืม
เขาบอกว่าอะไรบ้างคือตอนแรกเลยนะที่เช็คเด้งเนี่ย เอ่อ เขาบอกว่าให้รออีก สิบห้า วัน
อืม
หลังจากนั้น เอ่อ ได้มี ได้มีการพูดคุยว่า คือนายทุนของเขาไม่ ไม่อนุมัติในการจ่ายเงินมา
อืม
อ่าฮะ ก็รอไปถึงอีกสิ้นเดือน แล้วก็บอกผมอีก อีกเจ็ดวัน แล้วก็ <laughs> กลางเดือนอีก คือตอนเนี้ยล่าสุดที่ ที่ผมต้องออกมาเนี่ยคือเขาได้ทำเอกสารออกมา ว่าบริษัทนี้ตึ๊ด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 อ่ะฮะ แล้วก็ on air ช่องไหนบ้าง
อืม
อืม
แล้วก็ ตบด้วยสุดท้าย ว่าจะคืนเงินให้นักแสดงสั่งจ่ายให้นักแสดงทุกท่านภายในวันที่สามสิบเมษา
อืม
อืม
อ่าซึ่งมันก็ล่วงเลยมาแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทำตามที่พูดอีกแล้วผมก็เลย เอ่อต้องต้อง ต้องโพสต์ลงโซเชียลก็อย่างที่เห็นกันนะฮะก็เป็นการกระตุ้นว่าเราก็ไม่ได้อยู่เฉยเหมือนกัน
อืม
อืม
ถ้าคุณอยู่เฉยเราก็จะตอบโต้คุณในลักษณะนี้แล้วก็เราก็ยังมีหลักฐานอื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ตอนนี้เราเครียดแค่ไหนครับแบบเครียด
แล้วอันนี้
ครับ
มากไหมตอนนี้เครียดขนาดไหนครับ
เครียดไหมพี่
อืมเครียดไหมคือ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เครียดกว่าผมน่าจะมีเยอะ
อืม
ผมไม่ได้เครียดถึงขนาดบอกว่าผมจะต้องแบบดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อืม
แต่คุณทำกับทีมงานที่เขาเหน็ดเหนื่อยมากจากการทำงานและเขาไม่ได้เงินตามที่เขา ควรจะได้แล้วก็นักแสดงหลายๆท่าน ก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ ที่บางครั้งผมมองว่าตรงนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติเขา
อืม
แล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมไม่มีใครออกมาพูดหรือว่าออกมาจัดการสักที ผมเลยตัดสินใจว่าโอเคเคสนี้เนี่ยผมจะทำให้ให้เขารู้ว่า คุณจะทำอย่างนี้กับทุกคนไม่ได้
อืม
อ่าฮะผมเลยต้องออกมาปกป้องตัวผมเองแล้วก็ ทำเพื่อทุกคนด้วยครับผม
อ่ะพี่เต๋าแล้ว
เราได้คุยกับนักแสดงคนอื่นไหมครับที่เขายังไม่ได้เงินเหมือนกันเขาว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวพี่เต๋าเปิดโทรศัพท์กันเลย
สักครู่ครับ
ไม่ใช่ คนละเรื่อง
โอเคขออีกครั้งครับ
อ๋อ
เราได้คุยกับนักแสดงคนอื่นไหมครับที่เขายังไม่ได้รับเงินค่าตัวในส่วนที่เหลือ
ได้คุยแล้วครับม
เขาว่ายังไงบ้าง
ีมีบางคนนำเช็คเนี่ยไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่แน่ใจก็มีแล้ว
อืม
นะฮะเพราะว่าเขาก็ต้องการเก็บไว้เป็นหลักฐานของเขา
อืม
อ่าฮะแล้วก็มีการพูดคุยกันนะฮะว่า จะทำยังไง
อืม
ดีกับเรื่องนี้ก็ณตอนนี้คือเมื่อวานล่าสุดเนี่ยเราได้มีการคุยกัน แล้วก็
คือเขาติดต่อมาใช่ไหมที่หลังจากเป็นข่าวไปเหรอ
ใช่ครับตอนแรกผมคุยกับนักแสดง อ่าฮะ ร่วมร่วมกับนักแสดง รุ่นใหญ่อีกสามท่านแล้วก็ผู้จัดคนนี้ด้วย แล้วก็พยายามหาค่าตก ข้อตกลงกันว่าเอ่อเราจะทำไงกันดีแล้วอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณอธิบายให้เราฟังกันหน่อย
อืม
อ่าฮะก็ได้มีการพูดคุยและอธิบายก็ตามที่ผมบอกว่า นายทุนเขายังไม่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 อนุมัติในการสั่งจ่ายเงินอ่าฮะแต่เขาจะเคลียร์เงินให้ทุกท่านได้ภายในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์คือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อืม
อืมอืมก็คือวันนี้กับ
อ่าฮะ
ทีนี้
พรุ่งนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้า
ก็ถ้า
ถ้าเกิดเขาจ่ายตังค์ก็คือถอนแจ้งความถูกไหม
ครับผม เอ่อ ก็ อันนั้นต้อง ต้อง ต้องดูก่อนครับว่าผลสรุปออกมาแล้วเป็นยังไงครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่แน่ใจในตัวเขา
ว่าเขาจะจ่าย เพราะว่าเขาก็ผัดผ่อนมาหลายรอบแล้วใช่ไหมครับ?
หลายรอบแล้ว ถูกถูกต้องครับผม
คือคือวันนี้แจ้งกี่ข้อหาครับแจ้งข้อหาไปบ้าง
เป็นลงบันทึกประจำ
โอ
มีแค่ลงบันทึกป้ระจำวัน
วัน
มาเป็นจังหวัด
อย่างเดียว
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผมก็ น่า น่าจะอย่างงั้นครับผม ลงบันทึกประจำวันอย่างเดียวครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ดำเนินคดี
แล้วก็อาจจะถ้า ถ้าไม่ตรงตามข้อตกลงก็ ได้มีการพูดคุยกันต่อแล้วครับว่าจะจัดการยังไงครับ
อืม ก็คือถ้าวันอาทิตย์นี้เขาไม่นำเงินมาจ่ายตามที่เขารับปากไว้
จะดำเนิน
ก็อาจจะต้องดำเนินคดีเลยใช่ไหมครับ?
อ่า <chuckles> ครับ
อืม
อืม
โอเค มันคือเขาบอกว่าโควิดมีผลกระทบไหมครับ
มัน
กับสิ่งที่เขาเกิดขึ้นกับปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้?
อืม ผมว่าวงการบันเทิงเนี่ย คือเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับ ผมก็ทำงานมาเยอะ พี่ ๆ ก็น่าจะรู้ว่า ก่อนที่ละครเรื่องหนึ่งจะได้ทำเนี่ย คือจะต้องได้เงินมาหมุนเวียนกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
อะฮะ แล้วเขาไม่ได้ on air ช่องเดียวอะครับเท่าที่รู้คือมี
อืม
สาม ช่องทางในการ on air
อืม
ซึ่งผมว่าการบริหารจัดการ ผม <laughs> จะไปพูดถึงงั้น อ่า สำหรับผมดีกว่า ผมมองแล้วการบริหารจัดการเขาไม่ ยัง ยังไม่ดีพอ
อืมด้วยความที่เนี่ยซีรีส์ประมาณเนี้ยมันก็จะมีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าแบบไม่จ่ายค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบว่านอยไปเลยไหมพี่
ครับผม อือฮึ นอยไหมคือตอนนี้ไม่
เรื่องงาน
ไม่นอยครับ อันนี้อาจจะเป็น เป็น เอ่อ เป็น เป็นอะไรอะ คือมัน มันอาจ อาจจะอยู่ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าเกิดสถานการณ์แบบนี้ด้วย ก็เราก็ทำความเข้าใจ แต่ว่าอยากจะให้ออกมาชี้แจง ถามว่านอยไหม คือมันก็มีนอยบ้าง แต่ว่าแหม คือ ยี่สิบ ปีเจอ เจอแค่เรื่อง เรื่องเดียวนี่มัน มันก็โอเคนะ
นี่ครั้งแรกเลย
เท่า เท่าที่ได้คุยกับคนอื่นก็อาจจะมีหลาย ๆ ท่านอาจจะได้ ได้เจอแบบว่าเหตุการณ์แบบนี้มาเหมือนกัน ก็ ก็ ก็ถือว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่นอยครับ ก็ยังสามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้ต่อครับ
อืม
แต่ต้องดูให้ดีขึ้นครับ
อย่างนี้ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้คือจะรวมตัวนักแสดงมาทีเดียวเลยไหมครับ
โอ้โฮ คิดว่าถ้าเขาไม่ทำตามที่พูดนี่ ผมว่า น่าจะมีหลายท่านออกตัว
พอบอกชื่อได้ไหมคะว่ามีใครบ้าง
ครับผม อุ๊ย บอกชื่อได้ไหม <laughs> ผมก็ไม่อยาก โอ้โฮไม่ไม่อยาก
เป็นเรื่องของเขาเราไม่อยากพูด
เออ ณ ตอนเนี้ยคือแบบว่าเรา เราก็มาดำเนินในส่วนของเราอะครับ แต่ว่าถ้าถามพี่ ๆ แล้ว พี่ ๆ ก็ พี่ ๆ เขายังรออยู่ครับ แต่ว่าถ้าไม่เป็นตามในข้อตกลง ผมเชื่อว่าพี่ ๆ ต้องออกมาแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ
โอเคครับผม
ครับ ขอบคุณมาก